สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วช่างกุญแจเอชินนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ การขึ้นดอกใหม่ของกระเป๋าเดินทางนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า ดอกกุญแจได้หายไปนะครับ ช่างกุญแจเอชินนะครับ ได้ขึ้นดอกใหม่ให้นะฮะดอกใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับคำว่าหายหมดคือ ไม่มีดอกนะครับ หายหมดไม่มีแบบมานะครับ เราก็สามารถที่จะทำดอกขึ้นมาใหม่ให้ท่านได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราได้ขึ้นดอกนะครับ ให้ลูกค้าเป็นที่เรียบร้อย เราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับ ตรงนี้เสียบเข้าไปนะครับ บิดสังเกตนะครับ ตัวนี้จะมีการเคลื่อนที่นะครับ ตัวสลักข้างในนะครับ นี่คือใช้งานได้นะครับ เราขึ้นให้ลูกค้าสองดอกเลยทีเดียวนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นชุดเดียวกันนะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าหายหมดนะครับ นี่นี่นะครับ เรียบร้อยหนึ่งชุดนะครับ ลูกค้ามีอยู่สองชุด นี่ชุดที่สองนะครับ ก็ขึ้นดอกให้เรียบร้อยเป็นกระเป๋านะครับ เดินทางไม่ต้องรื้อไม่ต้องถอนนะครับ ไม่ช้ำไม่เจ็บนะครับ เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการทำกุญแจดอกหายหมดของกระเป๋าเดินทางนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจชินนะครับทำกุญแจทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นกุญแจรถกุญแจบ้านตู้เซฟนะครับ ฉุกเฉินเปิดรถเปิดบ้าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอบคุณครับ